ประเทศไหนประชาชนพลเมืองมีความสามัคคีกลมเกลียวกันดีมีระเบียบวินัยดีประเทศนั้นก็เจริญและอยู่ในฐานะดียิ่งมีความสมัครสมานกลมเกลียวกันมากก็ยิ่งเจริญมากจึงเห็นได้ว่าความสามัคคีกลมเกลียวกันในระหว่างคนในชาติและความเข้าใจรักษาระเบียบวินัยนี้แหละ ย่อมเป็นปัจจัยอันสำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยนำประเทศชาติสู่ความวัฒนาถาวร พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินออกให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งอนันตสมาคมวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ ขอบคุณปาจุรีสวนสินพงษ์และดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานนิทรรศการภาพถ่ายภิรมย์ภาพภักดีณศูนย์การค้าสยามพารากอน วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการภาพถ่ายภิรมย์ภาพภักดีซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยนายจำนงภิรมย์ภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่พระราชทานแก่แผ่นดินตลอดมาจึงเกิดความคิดที่จะถ่ายทอดความรู้สึกประทับใจในเหตุการณ์สำคัญจึงได้รวบรวมเป็นหนังสือภิรมย์ภาพภักดีขึ้นให้เป็นอีกหนึ่งบันทึกของหน้าประวัติศาสตร์ไทยที่ประสบกนิกรจะน้อมนำแนวพระราชดำริและแนวทางการทรงงานของพระองค์ไปเป็นแบบอย่างในการนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการหนังสือภาพถ่ายเล่าเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหลังพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์และพระฉายาลักษณ์พระบรมวงศานุวงศ์ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกว่า ห้าสิบ ภาพถ่ายทอดผ่านเลนส์กล้องและประสบการณ์จริงของนายจำนงภิรมย์ภักดีที่มีโอกาสติดตามการทรงงานและถวายงานด้านการถ่ายภาพ ทั้งนี้หนังสือภิรมย์ภาพภักดีจะจัดพิมพ์และวางเฉพาะในงานนี้เท่านั้นโดยผู้สนใจสามารถร่วมบริจาคได้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้รายได้ทั้งหมดทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ผู้แทนพระองค์วางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ถวาย